สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องคลิปนี้นะคะ มากับ mimi นะคะ เซตนี้นะคะเขาจะเป็นซีรีส์ peachblossom Season นะคะ โอ้ฝากล่องมีลายทั้งด้านหน้าด้านหลัง ชอบอะกล่องเขาลายสวยน่ารักมากเลยค่ะ แล้วเล็กกระทัดรัดดีนะ มีแค่6ตัวนะคะ ออกมาแกะกล่องข้างนอกบ้านนี่เสียงนกแถวบ้านนี่ร้องเสียงดังเข้ากับบรรยากาศของกล่องเลย เหล่าสมาชิกน่ารักมากๆเลยค่ะ แค่ดูจากรูปนะ ส่วนตัว Secret จะเป็นตัวที่ขี่อะไรสักอย่างอะค่ะ มาลุยกล่องแรกกันเลยจ้า อุ้ยการ์ดติดมาด้วยแต่ยังไม่เห็นนะคะ ตัวอะไร ซองเขาก็ทำน่ารักอีกแล้วนะ เป็นลายดอกไม้เพียบเลย ก็โลโก้เหมือนเดิมนะคะ เขียนว่ามีฮู้เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องสองสี โอ้ยตัวแรกได้อะไรเนี่ย อุ้ย ไม่ได้แตกใช่ไหม ยังคงคอนเซปต์ความละมุนนะคะ ทั้งสีละมุนตัวเนี่ยนวลละมุนชอบมากเลย แกะกี่ทีก็ไม่เคยผิดหวังนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะ สีก็สวย ทำท่าทำทางเสื้อผ้าสวยนะคะ แล้วเอ๊ะเซตนี้ก็เป็นพวงกุญแจเหรอ ถึงมีไอ้ห้อยๆอ่ะ ตัวนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ว่าทำไมใส่ เหมือนเป็นแบบครอบหมวกอวกาศ ดูการ์ดดีกว่าค่ะ เผื่อจะกระจ่างขึ้นนะ ก็มี2ใบนะคะ ใบหนึ่งให้สแกนอะไรสักอย่างนะคะ อ๋อ ในการ์ดตัวเขาเหมือนทำให้เป็นตัวลอยๆ คำแปลก็คือจดหมายจากสายลมนะคะ อ๋อ แปลว่าสงสัยเขาต้องการให้เราเอาไปห้อยมั้ง มันจะได้ดูลอยแบบ ตามชื่ออะ แกะ mimi เซตที่2นี่ก็ให้ความรู้สึกยังเหมือนเซตแรกอยู่นะ คือตื่นตาตื่นใจกับความน่ารักของเขาอะค่ะ มันมากมายเหลือเกิน อุ้ย ตัวนี้เหมือนเขาเป็นอะไรอะ เทวรูปอะไรปะ แล้วที่ระหว่างทางเดินในป่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีตัวสีตัวใสๆนะคะ ชอบมันมีตะเกียงวางอย่างเงี้ย เหมือนตัว mimi แบบแกะสลักมาจากหินเลยนะคะ ทำดีอะ ดูแขนดิ ทำเป็นแบบแกะสลักอะค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะ แล้วก็มีน้องตัวใสมาให้อีกตัวหนึ่งนะคะ คงเป็นวิญญาณหรือเปล่า โอ้ใบนี้การ์ดเขาก็สวยนะคะ แปลได้ว่าผีกอบลินน่ะ สงสัยธีมกล่องนี้หลักๆจะเป็นแบบอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรละมั้งเนี่ย กล่องที่3นะคะ อุ้ย อุ้ยมีฝนหยดที่หมวกอะ ทำสวยจังเลยค่ะ แล้วที่มือน้องเหมือนถือลูกพีชมั้ง แต่ว่ามันใสๆนะ หมวกตัวนี้แปลกกว่าเพื่อนเลยนะคะ เพราะว่าตัวอื่นเหมือนเอากะลามาครอบใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เหมือนเป็นหมวกมีปีกหมวกอะ ตัวนี้แปลได้ว่าฝนดอกพีชนะคะ ไม่น่าลูกพีชสีถึงใสๆ กล่องที่4ตัวนี้แต่งตัวเหมือนผู้ทรงคุณวุฒินะคะ คอหันเยอะจัง มีเครื่องประดับที่เข่าเขานะคะ แล้วเขาถือ ไม่แน่ใจนะ ตัวนี้ทำเป็นแบบกระโปรงนะคะ รากฐานมั่นคงนะ อย่างนี้ตั้งไม่ล้มแน่นอนนะคะ เพราะ mimi ชุดแรกที่เรา เคยแกะอะค่ะ เซตนั้นน่ะชอบ ตัวเอนชอบล้มอยู่ในกล่องอะค่ะ สงสัยต้องหาซื้อกาวดินน้ำมันที่เขาพูดกันมั่ง แปลได้ว่าต้นไม้อวยพรนะคะ และอีกอย่างที่ชอบนะคะ การ์ดของ mimi นี่สวยทุกใบเลยนะ ตั้งแต่ซีรีส์อันนั้นแล้วอะ ถุงนี้อ้วนมากเลยค่ะ อย่าบอกนะ อ๋อ ไม่ใช่ตัวขี่นะคะ อุ้ยแต่ตัวนี้สวยมากเลยอะ ละมุนตุ้นมากเลยค่ะ ดูสิ น้องนอนอยู่ในเปล ไม่รู้เปลนี้เขาเป็นต้นไม้หรือเป็นอะไรนะคะ แล้วมีดอกไม้เหมือนเป็นโคมไฟเลยนะ โอ้ยดูนอนสิมือ นอนทับมืออะ หนุนมือ มีแบบเหมือนเถาวัลย์เป็นล้อนะคะ แล้วมีแมวหรือหนูเนี่ย แมวไหม อุ้ยดูสิ เหมือนแล้วมีผ้าห่มอะไรเงี้ย ตัวนี้นี่น่าจะเป็นตัวไฮไลท์ของเซตนี้เลยนะ แปลได้ว่าเมล็ดพันธุ์ลูกนะคะ คำแปลอาจจะแปลกๆเลยนะ <laughs> เราก็แปลมาจาก Google Translate นะคะ ทีนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะ ก็คือตัวหน้ากล่องนะคะ กับตัว Secret เราจะได้อะไรเอ่ย เราว่าเดี๋ยวว่างๆเราจะไปลองเสิร์ชดูหน่อยว่าค่ายแบรนด์ที่ทำเซตของ mimi อะค่ะ heyone เนี่ยเขามีตัวอะไรมั่ง เพราะรู้สึกเราถูกโฉลกกับของค่ายนี้จัง เรียบร้อยนะคะ ได้ตัวน้องหน้ากล่องนะ น้องคนนี้ไม่ได้ใส่หมวกแบบเหมือนกะลาครอบนะคะ เป็นหมวกเหมือนหูกระต่ายไหม แล้วก็มีดอกไม้ที่ปากนะคะ ตัวนี้ออกแนวผจญภัยในป่าไหม เหมือนพวกนายพรานอะไรเงี้ย ที่หูมี ผูกอะไรไปด้วยนะคะ แล้วก็มีคันธนู ตัวนี้มาขาเล็กๆอีกแล้วนะคะ กลัวแบบยืนไม่ค่อยมั่นคง แล้วก็มี prop มาให้นะ ดูการ์ดสิคะ สวยๆอ่ะ แปลได้ว่าเทพเจ้ากระต่ายนะคะ อ๋อ แปลว่าใส่หมวกกระต่ายจริงๆนะคะ แล้วตัวนี้ก็คงเป็นกระต่ายเหมือนกันนะ หูน่ารักจังเลย แล้วเขาก็มากับเหมือนก้านดอกไม้เล็กๆ2อันนะคะ โอ้ยจิ๋วมากเลยค่ะ แล้วแกะนอกบ้านด้วยนะ ถ้า ตกนี่จบเลยนะ หาไม่เจอ อ๋อ เรารู้แล้ว ไม่ใช่ดอกไม้ มันเป็นลูกธนูนะคะ ลูกธนูหล่นเฉยดีนะ ตกอยู่บนแป้น แกะครบถ้วนทั้ง6ตัวแล้วนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันมากที่สุดเอ่ย เซตนี้ให้ความรู้สึกแบบชิลๆนะคะ สบายๆ เป็นธรรมชาติเดีย ส่วนกล่องแรกที่เราเคยแกะดูจะเป็นพิธีการมากกว่านะคะ แล้วเราแอบไปส่อง mimi เซตใหม่ล่าสุดที่เขาออกอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันคล้ายๆกับเซตแรกที่เราเคยแกะไปนะ เราเลยจะไม่ได้ซื้อมาแกะนะคะ สำหรับตัวที่เราชอบมากที่สุดนะคะ ก็เป็นตัวน้องน้อยที่นอนในเปลนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า